อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี อ่าน้ำห้วยนะครับผมแห้งกระเติดเลยนั่นก็ เอฟ ซี นะ ห้วยที่เฮ็ดเฮ็ดนาปรังนะครับผม ฮะ ตอนนี้บงจันครับจัน ยามจันครับผมจันลันนูนะครับ เอฟ ซี ยามจันครับ เอฟ ซี คุณลันเลย ลันลันหนึ่งตัวอืมเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน จันของอันนี้อร่อยนะครับจะขอเป็นไปงานศพ คือซิวเลยมางานบุญทรงนะครับ เอฟ ซี นะ ทำกิจการก่อนครับ เอฟ ซี จันลันจันลัน จันลัน จันไม่ลัน โอ้ตัวนี้ลัน หนาแพงเอเตอร์ เอฟ ซี เฮ้ย เฮ้ย ไหนก็ลั่น ลงไปดูก่อนจะลั่นหนึ่งตัว เจ้าของพายุงานศพ เอฟ ซี งานศพนะครับ เอาก็ยางไว้ ครับ มีเปิดหรือเปล่าเอ่ยอู้เดี๋ยวเจี๊ยบเลย ลุก โอ้ฉันเล็ก ฉันเล็ก ฉันเล็ก ไปหนึ่งตัว หนึ่งตัว ไปแล้ว อืม อืม หนาวเย็นมากเลยอากาศเย็นมากไอ้ที เย็นเย็นเฮ้ย โอ้ ต่อ ดูตัวผ่านไป ไอ้ช็อตน้อย ตัว ไปดูต่อครับ แล้วดูต่อ อืมอ้าวผมก็ลั่นไอ้ทีนะโอ้ย ข้ามมาพอนี้เฉยเลย ตัวนี้ก็ลั่นนี่หว่า ข้ามไปยังไงเนี่ยฮะเฮ้ย ลั่นเลยมั้ยลุ้นกันนะ โอ้ลั่นดีเทวะ น้ำแห้งครับมันก็ปลาเขาจันดี จะมีเปล่าเหรอบอกกันนะครับผมลุ้นกัน อืม ปุ๊บชุบ ฟังเสียง ปะโช โอ้ลันหลอก เอฟ ซี ลันหลอกนะไอ้มีบุมียัง เอฟ ซี เม็ดสวยม้อย นะ ดูตัวต่อไปลันอีกแล้ว เอฟ ซี มีลันหลอก เอาขนาดลัน ไปตาม จะมีปลาหน่อยใช่บ่มี โล่งๆโอ้ทางหนูเต็มข้างๆ เอฟ ซี ทางหนูก็มีนะจ๊ะ ฮะจ๊ะ ปลาหรืออะไรจ๊ะ โอ้ ปลาโอ้จัน มา เออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลื่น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  เสียงเสียง โอ้โหไอช่อนไอช่อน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  นี่แหละกล้องไฟฉายอยู่ตรงนี้นี่ เฮ้ยไฟฉายหายแล้ว เฮ้ยเอาไป ไอช่อนนี่ไอช่อนไอช่อน ไอช่อนเฉย เฉยเลย อุ้ยใหญ่เติบอยู่ อืม อืม นี่เอา ช่อนใหญ่เติบอยู่ เฮ้ยอย่า กินเรากิน อืม นี่ เอา อ่าอืมอย่า อย่าเจ๊อืม เฮ้ยสองตัวอุ้ย อย่า มาดิ อย่าอย่าอย่า อืมอย่า อืม อืม เฮ้ยอย่าอย่า เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไปต่อ อืม สองตัวแล้ว ตัวเนื้อตัวนึง ตัวน้อยตัวนึงเฮ้ย นี่ เฮ้ย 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 มามาดูห้วยไต่ตอนนะครับผม จัดนาอร่อย นี่เขานาปรางพี่บ่าวนะครับยังไม่ได้กินปุ๋ยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับผม เดี๋ยวอีกมือสองมือน่าจะได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เอฟ ซี ไปเราห้วยต่อนะครับ ไม่ลันไม่ลัน ไม่ลันไม่ไม่ลัน ฝั่งนี้ไม่มีปลา นั่นก็ไม่ลัน นั่นก็ไม่ลันนี่หมด จบนะครับนี่ ช้อนสองตัวเช้านี้ โอเคครับ ยามจันทร์ที่นี่ได้ปลาสองตัวสองตัว นั่งน้อง <coughs> ไม่ลัน จันไม่ลัน รอครับรอสวัสดีครับ